สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมอยู่ที่จุดแวะพักนักเดินทาง บ้านปู่ทวด ขนอมนะครับ อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช เดี๋ยวผมจะไปกราบนมัสการ ท่านได้ นะครับ กล่าวถึงที่มาของตรงนี้หน่อย กราบนมัสการครับท่าน
ครับเจริญพรคุณโยมอาตมาภาพพระกุลวัฒน์วชิรปัญโย ประธานที่พักสงฆ์วัดกลางอำเภอขนอมนครศรีธรรมราชวันนี้เรามาอยู่กันที่ จุดแวะพักนักเดินทาง ที่อาตมาภาพได้เป็นผู้นำ พี่น้องประชาชนผู้มีศรัทธา ทั้งในส่วนของที่เคารพนับถือ กันแล้วก็ทั้งในส่วนของบุคคลที่มีจิตอาสาวันนี้ เนื่องในโอกาสพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันจัตมงคล 4 พฤษภาคม ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ย ทรงขึ้นครองราชสมบัติ เป็นพระเจ้าอยู่หัวเป็นพระเจ้าแผ่นดิน เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เนี่ย ชุมชนตรงนี้เราเรียกกันว่าชุมชนคุณธรรมบ้านปู่ทวดเนี่ย ก็ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมเพื่อถวายเป็นพระกุศล และเฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันฉัตรมงคล 4 พฤษภา และโดยเฉพาะปีนี้เนี่ยเป็นปีมหามงคลที่พระองค์ท่านเนี่ยทรงเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 6 รอบหรือ 72 พรรษาด้วย เพราะนั้นพรุ่งนี้ก็จะมีกิจกรรมที่สำคัญอยู่ 3 กิจกรรมด้วยกัน กิจกรรมที่ 1 ก็เป็นกิจกรรมงานประจำปี ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลหรือบำเพ็ญกุศล ให้กับปู่ทวดสมิงไพรซึ่งเป็นอดีตบรรพบุรุษบรรพชน ในครอบครัวอาตมาที่นี่ นะอดีตท่านก็เป็นทหารหาญ ในสมัยพระเจ้าศรีธรรมโศกราชจันทรภานุ ในอดีตนั้นขนอมเนี่ยชื่อว่าเมืองกระนองเนี่ยเป็นเมืองท่าที่สำคัญมีท่าเรือรบของท่านอยู่ที่นี่ มีท่าเรือในการทำมาค้าขายฝั่งอ่าวไทยที่เจริญรุ่งเรืองอยู่ที่นี่ เพราะนั้นปู่ทวดสมิงในขณะนั้นเนี่ยก็เป็นทหาร ใน พระเจ้าศรีธรรมในกองทัพพระเจ้าศรีธรรมโศกราช ถึงแม้ว่าท่านจะละสังขารไปหลายร้อยปีแล้วก็ตามแต่ญาณบารมีของท่านก็ยังเป็นห่วงบ้านเมืองอยู่ท่านก็ยังจุติอยู่สถานที่แห่งนี้ ในเครือญาติในสายตระกูลอาตมาก็ได้เคารพนับถือสืบทอดกันมาจวบจนถึงปัจจุบันก็คือถึงรุ่นอาตมานี่แหละ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำบุญประจำปีทุกปีแต่ว่าปีนี้เป็นปีพิเศษ วันนี้เนี่ยเราคิดอย่างไรว่า วันนี้เราจะทำอย่างไรที่จะ ผลักดันให้ พระพุทธศาสนาเนี่ยหลักธรรมในพระพุทธศาสนานี้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการบ้านเมืองที่ดี ตามหลักธรรมาภิบาล หรือ ที่เราเรียกกันว่าหลักธรรมในการสร้างบ้านแปลงเมือง เช่นพระเจ้าอยู่หัวก็ใช้หลักทศพิธราชธรรมเป็นต้น ในมุมของอาตมาก็คิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราจะทำอย่างไรที่จะใช้หลักธรรมาธิปไตย ในการพัฒนาชาติบ้านเมือง เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เราก็จะเปิด พื้นที่ เพื่อ พัฒนาภาพของภาพลักษณ์ของความเป็นเจ้าบ้านที่ดีในฐานะที่วันนี้ขนอมเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของนครศรีธรรมราชเมืองหนึ่ง เพราะฉะนั้นคำฝันของอำเภอขนอมก็คือขนอมพร้อมมูลเทิดทูนคุณธรรม เราจะทำอย่างไรที่จะให้ นักท่องเที่ยวมาเยือนเมืองขนอมแล้วเนี่ยจะได้พบจะได้เห็นภาพพจน์ภาพลักษณ์ของความเป็นขนอมพร้อมมูลเทิดทูนคุณธรรมอย่างแท้จริงไม่ใช่เพียงแค่วาทกรรมเนี่ย ให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสได้มีเรื่องเล่าหลังจากที่เขากลับ ไปบ้านเกิดเมืองนอนไปภูมิลำเนาของเขาแล้วเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เราก็จะได้รับเกียรติเป็นอย่างดียิ่งจากท่านทิติวัฒน์บุญเกิดนายอำเภอขนอมมาเป็นประธานในพิธีเปิดจุดแวะพัก นักเดินทางเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวได้คลายเหนื่อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่นี่เราก็ทำพื้นที่ไว้อย่างร่มรื่นสวยงามมีกาแฟมีเครื่องดื่มมีน้ำดื่ม มีสมุนไพรน้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพบริการฟรีสำหรับนักเดินทางนักท่องเที่ยวได้แวะพักดื่มกินแก้กระหายคลายเหนื่อยกันที่นี่ได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆแล้วก็มีห้องน้ำอย่างสวยงาม ทำไว้อย่างดียิ่งจำนวน2ห้องเพื่อไว้รองรับถ่ายทุกข์นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพรุ่งนี้ก็เลยมีกิจกรรม3กิจกรรมด้วยกัน1เลย ตอนเช้าก็จะบวงสรวงดวงวิญญาณของ ปู่ทวดสมิงไพรหรือปู่ทวดที่เราเรียกกันติดปากนะ ถัดมาก็เป็นช่วงเวลา 10 โมงนี่ก็จะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์แล้วก็บำเพ็ญกุศลถวายเป็นพระกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันฉัตรมงคลและครบรอบ 70 เฉลิมพระชนมพรรษาครบ6รอบ 72 พรรษาในพระองค์ท่าน หลังจากนั้นเนี่ยพอเสร็จพิธี ในการบำเพ็ญกุศลทั้งถวายพระกุศลแล้วเนี่ยและบำเพ็ญกุศลบำเพ็ญบุญอุทิศให้กับปู่ทวดสมิงแล้วเนี่ยเราก็จะมีพิธี เปิด จุดแวะพักนักท่องเที่ยวเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เราเรียกกันว่า บ้านปู่ทวดจุดแวะพักนักเดินทาง ไว้คอยบริการเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้ก็เกิดจาก จิตสำนึก รักบ้านเกิดทำอย่างไรที่จะให้ภาพลักษณ์ภาพพจน์ของความเป็นเจ้าบ้านที่ดีที่จะได้ แสดงออกต่อนักท่องเที่ยวเนี่ยผู้มาเยือนเนี่ยให้ได้มีความประทับใจ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคำฝันของเมืองเนี่ยจะต้องไม่ใช่เป็นเพียงแค่วาทกรรมคุณโยม อันนี้อาตมายึดถือมากให้ความสำคัญสูงมากนะขนอมพร้อมมูลเทิดทูนคุณธรรมเนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่เรามาพูดกันลอยๆ แต่ทำอย่างไรที่จะให้คำขวัญเหล่านี้เนี่ย มันเป็นเครื่องเตือนสติ เหมือนกับศีลห้าอย่างนี้เป็นต้นเนาะถ้าเป็นอย่างนี้ได้เนี่ยเราไม่ต้องกลัว เพราะบ้านเมืองของเราจะไม่เจริญจะไม่สงบสุข นะเพราะฉะนั้นจึงขอเจริญพร ไปยังท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะตลอดถึงผู้ที่ มีจิต สาธารณจิตอาสานะดังที่พระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงตั้งกองงานจิตอาสา 904 ขึ้นมาอย่างนี้เป็นต้นทำอย่างไรที่จะได้ร่วมกันเสียสละมีเงิน ก็แบ่งปัน ไม่มีก็มีกำลังใจไหมถ้ามีกำลังใจก็แบ่งปันพูดกันดีๆให้กำลังใจคนทำงานหรือแม้กระทั่งไม่มีอะไรเลยก็มีแรงกายไหมถ้ามีแรงกายก็ช่วยเหลือแรงกายเพราะฉะนั้นนี่คือคุณความดีตามแนวทางพระพุทธศาสนา ทัตถมโนปิโยโหติผู้ให้ยอมเป็นที่รัก นะอาตมาเชื่ออย่างนั้นและเมตตาธรรม ยังเป็นสิ่งที่เชื่อได้ว่ายังเป็นเครื่องมือในการค้ำจุนโลกใบนี้ให้น่าอยู่อยู่วันยังค่ำเพราะฉะนั้นจึงขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟัง ทุกท่านทุกคนว่าช่วยกันเถิดทำอย่างไรที่จะให้พระธรรมของเรานั้นหลักธรรมของเรานั้นได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการบ้านเมืองที่ดีไม่ใช่เพียงแค่ว่าเรามานั่งสวด มานั่งฟังเทศน์ฟังธรรมโดยเราไม่สามารถนำไปปฏิบัติเป็นรูปธรรมได้อันนี้ก็คือสิ่งที่อยากจะฝากเอาไว้เนาะก็ขอเจริญพรเจริญในธรรมแด่ญาติโยมสาธุชนทุกท่านทุกคน ด้วยความยินดียิ่ง ขอเจริญพร
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมจะพาไปดู บริเวณรอบๆที่พักนักท่องเที่ยวหรือนักเดินทางตรงนี้นะครับ ซึ่งจะเขียนนะครับ อะไรอะไรไว้เยอะเหมือนกับเป็นไกด์อยู่ในตัวเลยนะครับถ้าท่านไม่มีไกด์ท่านก็มาอ่านตรงนี้มีทั้งภาษาอังกฤษมีทั้งภาษาไทยนะครับ ก็นึกว่าเป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในอำเภอขนอมนะครับ เดี๋ยวหลายท่านว่าอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมจะพิมพ์ขึ้นจอให้เลยนะครับว่าตรงนี้อยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดผมจะแนะนำให้นะครับแล้วพรุ่งนี้จะเป็นวันเปิดนะครับตรงนี้พิธีวันเปิด ซึ่งได้จัดไว้สวยงามมากนะครับ คลิปแรกผมได้มีโอกาสได้แนะนำ ด้านหน้าไปแล้วนะครับ พรุ่งนี้นะครับถ้าท่านมีเวลาก็เชิญแวะเข้ามาร่วมพิธีได้เลยนะครับยังไม่สายนะครับพรุ่งนี้นะครับ ครับท่านผู้ชมครับก่อนจากกันวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ